อย่าเพิ่ง เชื่อใน
There is no need to believe me.
สิ่งที่ผมพูดครับ เรามาดูการสาธิตกันเลยครับเราจะขับรถที่ใช้ยางฟีนิกซ์
You need to witness this demonstration for yourself.
เหยียบลง
We're going to drive this car fitted with Phoenix tyres
บนกองตะปู ให้เห็นกัน จะๆอย่างนี้เพื่อพิสูจน์
over a heap of nails so you can see the real quality for yourself.
ถึงคุณภาพยางกันเลย มาดูกันครับว่าทั้ง เหยียบทั้ง
Let's see if these nails jeopardize our Phoenix tyres.
ตอกตะปูกันขนาดนี้ ยางฟีนิกซ์ จะมีลมรั่วออกมาหรือไม่ เราได้ถอดเอายางที่ผ่านการทดสอบไปจุ่มน้ำเพื่อหารูรั่วกันครับ เห็นไหมครับว่ายางฟีนิกซ์ไม่มีลมรั่วออกมาเลย เนื่องด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงจากสวีเดนของยางฟีนิกซ์จึงทำให้สามารถป้องกันการทิ่มแทงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เรามาดูการเปรียบเทียบระหว่างยาง Run on Flat และยางนิรภัยชั้นยอดของฟีนิกซ์กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าเมื่อยางทั้งสองชนิด ถูกตะปูมากมายทิ่มแทง ความแตกต่างของยางทั้งสองจะเป็นอย่างไรบ้าง จะเห็นได้ว่าเมื่อตะปูทะลุเข้าไปในยาง ยางฟีนิกซ์จะมีสารปิดล้อมตะปูอย่างสนิทมิดชิด และเมื่อดึงตะปูออกจากยาง สารก็สามารถสมานแผล ปิดรูตะปูอย่างสนิททันที ในขณะที่ยาง Run on Flat ทั่วไปทำไม่ได้